โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยหลวงบวรรัฐกิจ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ในขณะนั้น ชื่อเดิม โรงเรียนประชาบาลตำบลม่วงนาแปด บ้านม่วงวิทยาคาร ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้สร้างอาคารเรียนถาวรแบบ ป หนึ่ง ฉ ขนาด สาม ห้องเรียน โดยย้ายจากวัดมาสร้างในสถานที่ปัจจุบัน เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบ คน นำโดยการบริหารสถานศึกษาของนางณกมลชนศรีบุตตะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน รูปแบบการบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน ใช้บ้านม่วงโมเดลในการบริหารจัดการศึกษา อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกัน ที่ว่า ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา ให้เป็นโรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมในการจัดการศึกษา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติ โดยอัตลักษณ์ของสถานศึกษาคือ นักเรียนมีคุณลักษณะ ไหว้งาม ถามไถ่ ใส่ใจสุขภาพ และประหยัดอดออม จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน ได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงาน สี่ ด้าน ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เน้นให้ความรักก่อนให้ความรู้ เนื่องจากผลการเยี่ยมบ้านและระบบดูแลนักเรียนทำให้ทราบว่า สถานภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน อาศัยอยู่กับผู้อื่นมากถึงร้อยละ สี่สิบสามจุดห้าสี่ อีกทั้งสถานภาพของบิดามารดาหย่าร้างร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม นักเรียนที่อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่สูงวัยไม่สามารถชี้แนะการเรียนการสอนได้ จึงให้ความไว้วางใจครูมาก จากการน้อมนำเอาพระราชกระแสเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ว่าให้ครูรักเด็ก ให้เด็กรักครู เมื่อเด็กได้รับความรักย่อมพร้อมที่จะได้รับความรู้ที่จะส่งผลให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะชีวิตมาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมสร้างคุณค่า สร้างจิตสำนึกให้นักเรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สอง การบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน มีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสมการเสนอของงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบติดตามการใช้เงินและผลงาน การระดมทรัพยากร ส่งเสริม สนับสนุน กองทุนเพื่อการศึกษา บริหารการเงินสอดคล้องกับบัญชี จัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์สถานศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สาม การบริหารบุคลากร โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนาทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพอย่างครูมืออาชีพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน จัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ ผลงานความสำเร็จ จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจหลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะของนักเรียน ที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน โดยคว้ารางวัลจากการแข่งขันทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงในชุมชน เป็นการแสดงออกด้านศิลปวัฒนธรรมอย่างสวยงาม สามารถนำออกเผยแพร่สู่ชุมชน และหน่วยงานทางราชการอื่น จนเป็นที่ยอมรับสร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียนอย่างดียิ่ง กิจกรรมอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมปลูกพืช ผัก ต้นไม้ เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ ได้แก่ เกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ป้ายประกาศโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ครั้งที่สาม คนดีศรีสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป